สวัสดีจ้าก็มาพบกับสมพรกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สมพรก็พาเพื่อนๆมาชมต้นกะเพรา ที่บ้านของสมพรเองนะคะต้นงามมากๆเลย ก็ปลูกไว้นะคะก็จะมีอยู่แค่สองสามต้น ออกดอกเต็มต้นเลยนะคะนี่ กินไม่ทันนะคะกะเพรา ก็จะออกดอก กะเพราก็เป็นพืชผักสวนครัวที่ทุกคนนะคะปลูกติดบ้านไว้นะคะ เวลาเราแกงเราก็ต้องใส่ใบกะเพรานะคะ บางทีกะเพรางามเกินนะคะกินไม่ทันก็จะออกดอกแบบนี้เลยนี่ วันนี้นะคะจะมาทำสาวให้ต้นกะเพรานะคะ เพื่อให้มีกินตลอดนะคะ กะเพราออกดอกนี้นะคะก็จะทำให้ต้นแก่แล้วก็ ไม่ค่อยมียอดอ่อนแตกขึ้นมานะคะ วันนี้เราก็จะมาทำสาวให้กับต้นกะเพรานะคะ นี่เลยนะคะกะเพราที่ออกดอกนี้นะคะ การทำสาวก็คือตัดเลยจ้า ตัดทิ้งเลยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวมันตายนะคะ ตัดนี่เลยตัดเลยนะคะ การตัดกิ่งกะเพราหรือดอกที่ออกมานี้นะคะก็จะทำให้กะเพรา แตกกิ่งก้านออกมาใหม่นะคะก็จะทำให้มี ยอดอ่อนใบอ่อนนะคะออกมาเรื่อยๆนะคะตัดเลยจ้าตัดดอกนะคะทิ้งไปเลยนะคะ นี่จ้า เราก็ตัดนี้นะคะก็ นี่นะคะตัดเลยค่ะ ทำสาวให้ต้นกะเพรานะคะ ตัดกิ่งทิ้งไปเลยจ้า นี่นะคะ จะทำให้กะเพรานะคะแตก กิ่งออกมาใหม่ก็จะทำให้มียอดอ่อน กินได้ตลอดนะคะ ตัดเลยค่ะ นี่นะคะเราก็ ตัดทิ้งไปเลย นี่จ้า หรือการกินกะเพรานะคะ แทนที่เราจะเด็ดยอดแบบนี้นะคะ เราก็มาเด็ดโคนตรงนี้เลยนะคะ นี่ ตัดกิ่งนะคะก็จะทำให้กะเพราแตกยอดอ่อน ออกมาให้เรากินเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็ นำเคล็ดลับดีๆ มา บอกเราเพื่อนๆนะคะ ทำสาวให้กะเพราค่ะวันนี้ นี่นะคะ ตัดเลยจ้า เม็ดแก่ๆของกะเพรานี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเอานำไป หว่านนะคะ ก็จะทำให้ มีต้นเล็กต้นอ่อนๆขึ้นมา ก็คือขยายพันธุ์เม็ด ใช้เมล็ดกะเพรานะคะ ขยายพันธุ์ได้นะคะ แก่ๆแบบนี้นะคะ นี่สมพรก็ มาทำสาวให้กะเพรานะคะ วันนี้ ก็เป็นเคล็ดลับดีๆเล็กๆน้อยๆที่สมพรนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สมพรด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ